โอ้แต่เฮียคนดูแล้วเอาเฮ้ย อืมเอาเราวันนี้เราอยู่ในแบบของ The Strongest Battleground นะผมหรือว่าแบบ saitama battlegrounds นะผมนะวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวของกระบองเหล็กนั่นเองนะครับผมนะหรือว่า metalbat นั่นเองนะโดยตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้ใช้แค่ประมาณ skill หรือสอง skill นี่แหละในสี่ skill เนี่ยต้องบอกเลยว่าแม่งสามารถ combo ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ dummy ตัวนี้ก่อนเลยอืมจะได้ทำให้ดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะ โอ้แล้วกูบินได้เลยกู เอ้ยมาขนาดนี้ take กับคนเลยดีกว่าฟึบเลขสามไปอืมแล้วก็ไปอีกสองสามทีแล้วก็ไป นอนแล้วก็ skill หนึ่งตามก็บอกปะโอ้โห combo ได้บันแล้วตอนนี้อืม ได้ combo กับคนนี้ได้สักที metalbat กูอืมโอ้โหก็หมดหลอด <laughs> ก็เนี่ยพอ skill มันมีครบแล้วมัน combo ได้มันจริงนะผมลองไปใช้เอ้ยลองเล่นดูนะ metalbat อ่ะอ่าเรียบร้อยเอาวันนี้ไป เอ้ยยัง อ้าวลงมาอย่างงี้ไปจับเวียงวันนี้อืมหวดเลย โดยที่สู้ไปเมื่อกี้นะผมนั่นก็คือการ combo เข้าๆสลับสไตล์ผมนั่นเองนะ
Yes, sir.
<laughs> เป็นสไตล์แบบโดนแล้วแบบเรียบร้อยแกแทบหมดหลอดนั่นเองนะ โดยที่มีการเพิ่มเข้ามาน่าจะเป็นเรื่อง skill ที่เห็นมาก็มี skill สามนะผมกับ skill ที่สี่โดย skill ที่สามเนี่ยมันสามารถแบบว่ากระโดดอย่างนี้ได้ครับปุ๊บ ปุ๊บไปเลยอ่ะ อย่างเงี้ยเออดีนะเว้ยแบบว่าระยะไกลอ่ะโดดทุบเลยอ่ะโคตรแรงก็ skill ที่สี่นะครับผมเป็นการ ทุบหินแล้วก็เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าไงตีหินป่ะเออให้กระเด็นนะผมอย่างเงี้ย ชุบแล้วก็ไปปุ๊บเนี่ยเออได้เหมือนกันนะมันสามารถเล่น combo ได้เลยนะเนี่ยแล้วโดย skill ที่สามเนี่ยมันสามารถใช้แบบนี้ได้ด้วยนะฟึบแล้วก็ใช้ skill สามอย่างเงี้ยอืมแล้วมันก็สามารถ combo ต่อได้มันเล่นได้สองท่านะผมนะใน skill ที่สามนะผมปกติก็เล่นอยู่แต่โหมดนี้นะตอนที่รีวิวอะแต่รอบนี้เดี๋ยวจะลองไปเล่นใน rank ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมการเล่น rank ของเราในตัว metalbat หรือว่าพี่กระบองเหล็กนั่นเองนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเฮ้ยแต่ก่อนจะไปลืมรีวิว ulti เลยว่า ulti ยังไม่มีอะไรนะมีแต่ท่าแอนิเมชันนะเว้ยมันมีแต่ท่าแบบนี้ โขกหัวแค่นี้เอง <laughs> โอ้ถ้ามี skill มานี่มันจะเท่มากเลยอะเอาละได้เวลาเล่นกระบองเหล็กใน rank ละ จะดูกันที่ว่าจะไหวหรือเปล่า rank เราแค่สามสิบห้า <laughs> ไม่ได้เล่นอย่างนานอ่ะจังหวะนี้เจอกับพี่เบคอนเขาเล่นตัวอะไรอะ โอ้น่าจะ saitama ปะ ยังก่อนครับอ้ายฮึบอืมไม่โดน หุยเขาจัดกูหนักเลย ฮึบหนึ่งสองสามไป skill สามอืมทุบเฮ้ยเฮ้ยเขา dash ทันโอเคเขาใช้ dash ไปแล้วจะจำไว้อืม ฟาดไปก่อนหนึ่งที ยังก่อนครับพี่เบคอนอืม skill สี่ไปวู้ฮู้ทุบหินถามทางนอนดิ้นไปเลยจังหวะนี้อุ้ย อย่าเพิ่งนอนนะ อย่างก่อน จับไป จับตารับตุ่ม แล้วก็ skill สามอืมโหตายปะเนี่ยเรียบร้อยยังเหรอ ได้เลย ไปก่อน <laughs> เฮ้ยเกือบเรียกแล้วจังหวะนี้ยังไง skill สี่ ไทยไม่โดน อืมยังก่อนพี่เบคอน อืม ฝันดีครับอ้าย ไปเลยอ๋อเรียบร้อยหลับแล้ว <laughs> nice โอเค ขอบคุณมากครับอ้าย พี่เบคอน อืม แดดปะไม่แดดอ่ะโอเค skill หนึ่ง นี่ยัง ฮึบโอเคจังหวะนี้จับได้แล้ว ไปเลยฟึบ skill สามอืม ไปพี่เบคอนอุ้ยมันมันหลุดอ่ะปกติมันต้องไม่หลุดแต่ไม่เป็นไรหลุดหลุดไม่หลุดไม่ว่ากันแต่โดนไปก่อนจังหวะนี้ ปักปาลักปุ้งโอ้โหโคตรแรง โอ้โห ยังก่อนนะพี่ อืมโดนข้างหลังวันนี้ ไปเลยโอ้โหเล่นแรงนี่ไม่ได้เล่นรีวิวอย่างนี้ จริงๆจังแล้วนะอุ้ยเราบอก <laughs> ข้างหลัง อืมฝันดีครับผมตับตารับจีจีจุบทุบ ทุบไปเลยโอ้โห good game ครับผมหัวจุ่มพื้นไอ้รั่วเลยวะไปเริ่มแมตช์ที่สองดีกว่าเมื่อเหมือนเมื่อกี้แมตช์แรกจะเป็น กระบองเหล็กปะทะกับ saitama แต่ saitama ไม่รอดโดนไปก่อน <laughs> รอบนี้กระบองเหล็กเจออะไรเดี๋ยโอ้โหอยู่นู่นเลยว่ะเดี๋ยวดูดิรอบนี้เขาจะใช้อะไร เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงพี่คนนี้จะตึงสักแค่ไหน เอาว่ะเดินช้ามาแล้วจังหวะนี้เอ้ยน่าจะ saitama ปะมีถุงมือด้วย เฮ้ยเอาเจเอ้ยไม่ใช่ genos กาโร่ อ้าวอุ้ยใจเย็นอ้าย อุ้ยเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีกูบินได้ไหมเนี่ยยางก่อนอืม ยางก่อนนะครับพี่ นอนไปก่อนเลยจังหวะนี้ skill หนึ่งปะ อืมอุ้ยหลบได้อีก skill หนึ่งมันใช้ได้หลายรูปแบบแล้วเนี่ย มันสามารถแบบว่าทางระยะใกล้ระยะระยะไกลได้เหมือนกันเลยอ่ะมันจะ home run หรือมันจะแบบพุ่งเข้าหาก็ได้เหมือนกัน ปุ๊บ ไป ปุ้งแล้วก็ถอยไป skill สามอืมตายไปนะอุ้ยเจ็บไปได้คนนี้ ได้เวลา home run มาหนึ่งที ไป วู้ฮู้ เรียบร้อยกันเป็นรูปเบสบอลเลย <laughs> ไปนอนอยู่ตรงนั้นเลยซะไอ้หนุ่มน้อยมาแล้วว่าจังหวะนี้ยังไงเขาจะพุ่งมาไหมไม่เขาพุ่งมาแล้ว อืมยังก่อนบิน skill สามทุบลงไป แดนโลบอกอุ้ยเรียบร้อยโดน combo จังหวะนี้ยังก่อน สวนอุ้ยโอ้โหยังจะมีเคาน์เตอร์เลยกันเนี่ย ยังเฮ้ยอุ้ยโอ้โห ยังกันพอดี skill สี่ พาอื้อโอ้โหโคตรแรง ปิวเลยดินี่โดนเลยจังหวะนี้ไม่ได้ลุกแน่นอน ถ้าไม่ dash ดีบอกเลยว่ายาวแค่นี้แหละอืม ถ้าไม่ลุกบอกเลยว่ายาวโอ้โหจังหวะนี้ ทุบไปหนึ่งที กลิ้ง กิ้งอุ้ยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ได้นะมันเลย จีจีครับอ้ายชุบ ยาฮูโอ้โห นี่เขาแทบจะไม่ได้โต้เราเลยอะ <laughs> เขาแทบจะไม่ได้แบบว่าตีเราเลยอะเออ metalbat นี่มันดีจริงๆเลยว่ะตัวกระบองเหล็กแม่งของโคตรดีพอมี skill ครบนี่มันดีจริงๆเราเราเล่นเป็น genos เหรอโอเคชึบชึบอืม skill สาม โอ้เขาใช้ dash พอดี ไป นอนเลยจังหวะพี่นี้พี่ชายเล่น genos เอ้ยเล่น genos อีกก็โดนเลยดิ ฮึบไม่ dash ด้วยเพราะเขาใช้ไปแล้วฟึบยาฮูหูครึ่งหลอด เพิ่งจะเริ่มเฮ้ยโดนตะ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 เนี่ยยังก่อนอ้าวไม่ใช้ต่อ อ่าใช้จังหวะนี้พุ่งไปเลยครับผมปึ๊บหนึ่งสองสามฟึบ skill สามอืม สองสามแล้วก็ skill สอง หัวจุ่มดินเรียบร้อยอืมอืมเรียบร้อยโอ้โห ฝันดีเลยครับไอ้ โอเคหนึ่งสองสามฟึบแล้วก็ home run ไปหนึ่งที อืมบิดได้จังหวะนี้ไงหลับไปก่อนแล้ว skill สี่ วู้ฮู้หูแทบหมดหลอดนี่ถ้าเมื่อกี้ถึง skill สองนี่จบได้เลยเนี่ย <laughs> แต่ไม่ถึงเลยดิ อ่าต่อจากวันนี้พลาดจังหวะนี้ยังไง หัวจุ่มดินนะอ้าวไม่นี่ว่ากูนี่หัวจะจุ่มดิน อืมเฮ้ยจะก่อนอืมเกือบโดนแล้วกู ไป skill สามทุบอุ้ยหลบทันเออ อยากปิดสวยๆว่ะ skill สามก็ได้ เรียบร้อยโอ้โหโคตรดีเลย เล่นได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกล skill สามเหมือนเลย <laughs> เจอ genos เจอกาโร่เจอ saitama แล้วว่ะขาดอีกตัวหนึ่งตัวแล้วนะเหลือที่ขาดอยู่น่าจะเหลือพวก sonic อะน่าจะ saitama อีกแล้วมีผ้าคลุมสีขาวว่ะเฮ้ยออรีพูดถึงก็ได้เจอ sonic แล้วยังก่อน ปึ๊บโอเค ใช้สี่ป่ะไม่ใช้เหรอ อ๋อเขาใช้ไปแล้วนี่ว่ะ อืมอ้าวไม่โดน อุ้ยเจ็บเลยเนี่ยเจอพี่ sonic คนนี้กูเจ็บเลย เจ็บแต่จุก อืมอุ้ยเอา ยังก่อนน่าจะสามอีกต่อไปละ ปึ๊บ โอ้แดดไปแล้วเสียจังหวะแดดเลยตรงนี้ เดี๋ยวก็หนึ่งตามอีกกันเนี่ยยังก่อนอืมจับได้สักทีเล่นเป็น sonic ของจริงเลยนะมึงอืมตัวเล่นเหมือนในมังงะเลยใช่ไหม จะเป็นความเร็วเสียงหรือความเร็วแสงก็ไม่สนเว้ยโดนฟาดได้เหมือนกันกระบองอันเนี้ย เสิร์ฟไปถึงที่อืมโดนทีนี่แบบบอกเลยว่า เตรียมปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดได้เลยอืมอือโอ้โหชุดเดียวกับหมดหลอด ไปไหน <laughs> กันได้แม่งก็จะไม่ติดอยู่แล้ว ใช่ไหมไม่ใช้นะโอเค ปึ๊บ คือสามอืมแม่งอ่านแม่งอันนี้ทันพอดี โอเคอุ้ยอ้าว ยังโดนอีกแล้วนี่ ปึ๊บอุ้ยอุ้ยโดนทันพอดี เกือบโดนแล้วกูอืม ไม่รอดแล้วจังหวะนี้ปึ๊บ โอ้โหโดนทุบจังหวะนี้ยังไง skill สี่ โอ้ไปนู่นเลยโอ้โหมันไกลเกิน <laughs> ปิวตะไกลเลยว่ะ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยยังไง skill สามอืม ลอยได้น็อกยังยังไม่น็อกอีก ถึงจริงๆคนนี้ไปได้เวลาหัวจุ่มดินละอืมอืม เรียบร้อย หัวจุ่มดินอะชอบจริงๆเลยวะถ้าหัวจุ่มดินนั่นเหมือน sonic skill ที่สองเลย ก็แต่เหลือแค่คนเล่นกระบองเหล็กเอ้ยก็ถ้าชนะแมตช์นี้ได้ก็จะเหลือแค่คนที่เล่นกระบองเหล็กในแมตช์นี้ปะไม่รู้จะมีคนเล่นหรือเปล่า ใน rank เนี่ยเออ น่าจะน้อยนะเพราะ ulti กระบองเหล็กยังไม่มายังเป็น beta test อยู่เลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะไอ้อย่าพึ่งโอ้โห เฮ้ย ปิวเลยเกิร์จังหวะนี้ skill สี่ก็ได้ปึ๊บชึบอุ้ยโอ้โหไม่โดนว่ะ โอเค ถ้าพุ่งมาแล้วก็หลับฝันดีแล้วนะไอ้ไม่ได้ลุกแล้วจังหวะนี้ <laughs> ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดรอเลยอืม อุ้ย ulti มาแล้วได้รีเลือดฟรีหนึ่ง อี เอ แต่ได้ใช้หรือเปล่า โอ้โห ยังไม่ได้ใช้เดทไม่ได้ใช้เลยเนี่ยอืม โอเค เขาน่าจะพยายามตั้งหลักแล้วก็ spam skill ใส่เราโอเคไม่เป็นไรละ ฝันดีครับอ้ายอืมเฮ้ยขอห่วงก่อน ขอหวดได้ปะหวดก่อนจบอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ก็พุ่งไปเลยอุ้ยไม่โดน ไป skill สี่ อุ้ย skill สองปะไม่วะ ปึ๊บ โอเค รี skill รีเลือดเลยเลือดกูจะหมดอืม <laughs> เลือดจะหมดรีใหม่ไม่มี skill ulti ก็ไม่เป็นไร ดักทาง skill หนึ่งเดี๋ยวเวลาเวียงไปฝันดีแล้ววู้ฮู้ ฮะนายต้องการเฟรนไฟงั้นเหรอเอาสักหน่อยไหมล่ะ <laughs> เอาละครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมใน map ของ The Strongest Battlegrounds หรือว่า map saitama battlegrounds นะผมใครคิดว่าถ้ากระบองเหล็กเป็นโกงแค่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเออถ้า ulti มานี่อยากรู้เป็นยังไงเลยวะ ถ้า ulti มานี่ไม่รู้ว่าจะ โอ พี ขนาดไหนอยากรู้เหมือนกันโอเคผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะผมหากคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ไว้กันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กับทางช่องของ FaZleNight เองนะครับผมเอาละเอาไว้เจอกันใหม่นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย สรุปพี่เป็นข้อจอเป็นฝ่ายปะ